สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยจะสามฮานอยจะแยกน้อยแยกรอบเนาะมีน้อยพิเศษ น้อยปกติน้อย วี ไอ พี จะแนวทางวันศุกร์วันที่สิบห้าเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า สำหรับผลวันที่สิบสี่สำหรับสามฮานอย น้อยพิเศษให้เด่นเจ็ดกับหก ผลอ่านแปดกับเจ็ดจ้ะ พิเศษให้แปดกับเจ็ดผลเข้ามาหกศูนย์ศูนย์ล่างสี่เก้าพลาดไป น้อยรอบปกติให้เด่นห้ากับสี่ผล หนึ่งหนึ่งหกล่างห้าศูนย์สำหรับห้าศูนย์ข่าวตรงๆจ้ามาเน้นๆเลยบ่ต้องกลับ เด่นหาของเฮามาจ้า สำหรับน้อยรอบ วี ไอ พี รอบสุดท้ายให้เด่นสี่กับสามพ้นหนึ่งเก้าเจ็ดล่างแปดสามสำหรับล่างมาแปดสามจับคู่พลาดไปเนาะโอ้โหเสียดจ้าโอ้ถ้าขามเลขพี่น้องสามสี่นี่สิถึงสามแปด จึกเลยเด่นนี่ เลขเลขพี่น้องเวลาจับแล้วบ่มาเลยเวลาบ่จับนี่เวลาขามปุ๊บนี่มาปั๊บเลยเลขพี่น้องนี่อือหือ อ่าสำหรับ วี ไอ พี แนวทางของเราเขาเด่นสามเนาะเด่นสามจุดสามมาล่างจ้า โอ้โหเสียดาย หาสำหรับฮานอยมื้อนี้ให้สาม ให้สามน้อย เด่นมาสองน้อยจับคู่เขาน้อยหนึ่งจ้ะสำหรับสามฮานอยของเฮามื้อนี้เอา ตามรุ่นกันต่อจ้า สำหรับมื้อนี้วันศุกร์มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยเนาะลาวพัฒนาลงให้สองสูตรจ้ะสำหรับฮานอยก็ลงให้สองสูตรรัฐบาลไทยก็ลงให้คือกันเด้อจ้ะมื้อนี้รัฐบาลไทยลงให้สองสูตรเนาะสูตรเดิมสูตรลักมื้อนี้เจอกันวันที่สิบห้าจ้าสนใจแนวทางใดสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะแต่ละแนวทางมีวันที่บ่งบอกเรียบร้อยจ้า สำหรับน้อยพิเศษมื้อนี้ให้เด่น แปดกับเจ็ด จับคู่เด่นแปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สำหรับเด่นเจ็ดจ้า เก้า ศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง น้อยรอบปกติให้เด่นสองและหนึ่ง สองสี่ สองห้า หน่วยรอบสุดท้าย วี ไอ พี ให้เจ็ดกับหก เจ็ดศูนย์ วี ไอ พี มือนี้ขอเน้นไปหกศูนย์กับหกหนึ่งจะสำหรับตัวเน้น เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่ สองหกสองห้า รอบแรกเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์กับแปดสอง สำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ตามนี่เลยจ้ะมื้อนี้คอยมาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็มสามน้อยเลยละกันเนาะคอยมาตัวเน้นตัวจอละกันเนาะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้คอยมาปังปังถูกๆแนวทางละกันเนาะจะบ่สิเป็นลาวบ่สิเป็นฮานอยเนาะ ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้รอนะจะเผื่อรอรับการแจ้งเตือนจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้าขอฝากอ่าขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันเนาะเอาบอกไปว่ามากก็สิงงๆเลยจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า